ก็เพราะว่าฝั่งนี้เราใช้วาฬน้ำเงิน
อือ
ฝั่งนู้นเราไม่ได้ใช้
อ๋อด้านนู้นไม่ได้ใช้นะ แต่นี่คือฝั่งที่เราใช้
ฝั่งที่เราใช้
โอ้โหแล้ว มันยังไงบ้างความแตกต่างกันตรงนี้
ตรงนี้ มันจะให้ต้น การเจริญเติบโตมันก็จะดีกว่า
อืม
อัตราการเจริญเติบโตทางนี้มันก็จะยาวจะสวย
ครับ อ่า
ลำมันก็จะใหญ่
อ๋อแล้ววิธีการใช้ของพี่ใช้ตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ก็เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนปลูกเลย
ปลูก
เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนปลูก
ตั้งแต่การ เตรียมดินเลยไหม
ก็ เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยหลังจากที่เป็นพื้นที่ว่างๆเปล่าๆเราก็ผสมแคนโกรเราใช้แคนโกรผสมน้ำ200 ลิตร
อ่าฮะ
แล้วก็ฉีดพ่นหน้าดินทั้งหมด
ทำไมต้องฉีดพ่นนะครับพี่
เพราะว่าแคนโกรเนี่ยมันจะไปปรับสภาพดินด้วยแล้วก็ไอ้พวก
อืม
เชื้อราอะไรต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็จะทำลายด้วย
อืม อ๋อนี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้
พวก ใช้แคนโกรก่อน
แล้ว พอฉีดไปแล้วต้องอยู่กี่วันหรือยังไง
พอฉีดไปแล้วเราก็สามารถไถกลบได้เลย
หายกลบเลย
ไถกลบเลย
อ่าฮะ
พอไถกลบเสร็จแล้ว ทิ้งไว้สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ 7 วัน
แล้วก็ ประมาณ7 วันแล้วก็มาไถพรวน
อือ
ให้ดินมันละเอียดขึ้นมากขึ้นเพื่อ
อ๋อคือเป็นการไถพรวนเพื่อที่จะตีดินขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ตี ดิน ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วพอไถพรวนเสร็จแล้วก็ยกร่อง
ยกร่อง
ยกร่องเพื่อที่จะเอาท่อนพันธุ์วางในร่องแล้วก็ระกบ
อ
เป็นืการปลูก
ม อ่าฮะ
พอหลังจากนั้นแล้วพอปลูกเสร็จเนี่ยเราก็จะใช้โอลิโกเมอร์ ตัวนี้เราก็จะใช้ผสมน้ำลดไปเลย
ก็คือท่อนพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ เอามารดยังไงบ้างพี่โอ้โหเยอะแยะขนาดนี้แล้วพี่ใช้วิธีการไหนในการ
วิธีการลดวิธีการมันก็เหมือนกับเราแช่ท่อนพันธุ์แต่ทีนี้ว่าเราแช่ในดินเลย เราปลูกไปเลยแล้วก็ลดไปเลย
อืม อืม
เป็นการลดน้ำไปด้วยแช่ท่อนพันธุ์ไปด้วยในตัว
อ๋อ
พร้อมกันเลยทีเดียว
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันมาเป็นมัดๆแล้วเดี๋ยวเอาไอ้นี่มารดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราลดไปเลยพร้อมกันไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ลดไปเลยทีนี้พอลดไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราสังเกตว่าจากที่เราเคยปลูกมาเราสังเกตว่า มันแตกทุกตาเลยมันขึ้นทุกหน่อเลย
อ่าฮะ มันขึ้นทุกหน่อเลยนะ
มันขึ้นทุกหน่อเลย ตาแต่ละตาที่เราวางลงไปเนี่ยมันขึ้นไม่ต้องซ่อมเลย
อืม อืม
อ้อยเราไม่ต้องซ่อมเลย
ปกติปัญหาของอ้อยมันมีอะไรยังไงบ้างครับพี่
ปัญหาของอ้อยมันก็มีโรคพอหลังจากที่มันแตกกอขึ้นมาสักนิดนึงมันจะมีปัญหาโรคของหนอนกอ
อ่าฮะ อืม
พอถึงตรงนั้นปุ๊บหนอนกอเราก็น้อยมาก
ครับ
เจอน้อยมากจากเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาคือหนอนกอนี่ขึ้นมาเราต้องเอายาหว่านเอายาโรยแต่ที่แปลงนี้เราทำ
อืม
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
ขึ้นมา
พอขึ้นมาคือมันมีบ้างแต่มีน้อยน้อยมากประมาณสัก
อ่าฮะ
1% อะไรเงี้ย
โอ้โห
น้อยมาก
แล้วพี่มาใช้อีกทีตอนไหนครับ
มาใช้อีกทีตอนหลังจากปลูกไปแล้วประมาณสักเดือนครึ่ง
อ่าฮะ
อ้อยเริ่มอ้อยมันก็จะยาวประมาณสักเนี่ยประมาณสักแค่มีด
อืม
ประมาณเดือนครึ่ง
อืมอืม
ความสูงประมาณแค่นี้
ครับ
เราก็ฉีด โอลิโกเมอร์
วิธีการผสมยังไงบ้างครับพี่
เราผสมน้ำ200 ลิตร
อือฮึ
เราผสม100 ซีซี
อือฮึ
แล้วก็ใช้คีเลตพัด
อ่า
ฝาสีเขียว
ครับ
คีเลตพัดตัวนั้นเราใช้200 ซีซี
อือฮึ
แล้วก็ฉีดพ่น เดินตามร่องพ่นเลย
เดินตามร่องเหมือนเดิมเพราะว่าอ้อยมันยังไม่สูงมากนะ
อ้อยยังไม่สูงมากเราเดินได้เราพ่น
ก็สามารถที่จะ
ฉีดพ่นได้
ฉีดได้ พอฉีดไป ประมาณสักเดือนครึ่งเนาะเมื่อกี้
ใช่เดือนครึ่งแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณเดือนครึ่งอีก เราฉีดซ้ำอีกทีหนึ่ง
ซ้ำก็ไปอีกทีนึง
ซ้ำก็ไปอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้เพื่อให้มันเกิดอะไรขึ้นมาฮะ
เพื่อเราจะกระตุ้นมันในช่วงแรกการเจริญเติบโตของมันในช่วงแรก
ครับ อืม
พอฉีดครั้งที่2เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเริ่มแตกหน่อแล้ว
ครับ
มันจะเริ่มแตกกอขยายกอ
อืม
อย่างยกตัวอย่างอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างตัวอย่างอย่างเงี้ยมันจะเริ่มขยายกออย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่อันนี้มันเป็น อย่างในกอเนี้ย หนึ่งกอเนี่ย มันจะมีต้นแม่ขึ้นมาต้นหนึ่ง
อ่า
แล้วมันก็จะแตกกออย่างนี้ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจากเดิมกอเนี้ยมี2ต้น
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ตอนนี้มันมี10 กว่าแล้วมั้ง
อืมมันก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่า
เราสังเกตจากที่เราปลูกปีที่แล้วเนี่ยการแตกกอของอ้อยแปลงนี้
ครับ
แตกดี
อ่าฮะ
ต้นหนึ่งต่อต้นแม่หนึ่งต้นเนี่ยเรา ต้นแม่หนึ่งต้นที่มันทิ่มขึ้นมาจากดินเนี่ยหลังจากนั้นประมาณเดือนครึ่งหรือ2 เดือนเนี่ยมันแตกกอเยอะมาก7-8 หน่อ7-8
อืม
หน่อเกือบทุกกอ
ประมาณนี้เลย 7-8 นอขึ้นมา
ประมาณนี้เลย คืออ้อยเราจะแน่นมากตอนนี้
คือเข้าไปไม่ได้เลยตอนนี้
เข้าไปไม่ได้ตอนนี้
ที่พี่ปลูกมาทั้งหมดเนี่ยพี่คิดว่าปีนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ผลผลิตน่าจะดีกว่า
อืม
ประมาณสัก 30% 30-40% จะดีกว่า
อืม แล้ว ได้ช่วยเรื่องของการลดต้นทุนบ้างไหมพี่
ลดต้นทุนลดไปได้เยอะเลย
ปกติอ้อยนี่เรา
ปกติอ้อยนี่เราใส่ปุ๋ย2 ครั้ง3 ครั้งเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของมันแต่นี้ปีนี้ผมใส่ไปเพิ่งจะใส่ไปครั้งเดียว
อืมอืม อืม อืม ปุ๋ย เม็ดนะ
ปุ๋ยเม็ดเราใส่ไปครั้งเดียว
แต่ว่าฉีดไป
ฉีดไป2 ครั้ง
สองครั้ง อ้อยอายุของเขาจริงๆมันกี่เดือนนะฮะถึงได้เก็บ
อายุจริงๆของเขาอยู่ประมาณ10 ถึง 12 เดือน
อือฮึ
10 ถึง 12 เดือนเราจะตัดส่งโรงงาน
ครับ